เที่ยวคนละครึ่ง ถ้าคุณไม่มีเงินจะไปเที่ยวทำไมครับ เก็บเงินไว้ไม่ดีกว่าหรือ เร็วๆนี้นะครับ เราคงได้ยินโครงการเที่ยวคนละครึ่ง ซึ่งก็เป็นโครงการที่มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนๆแล้วนะครับ คือหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการชักจูงคนไปเที่ยว พวกรีสอร์ทอะไรต่างๆนี่ก็จะได้มีรายได้เศรษฐกิจชุมชนก็จะดีขึ้น มันจริงหรือเปล่าครับ ถ้าสำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวจริงๆเนี่ยครับ ถ้าไม่มีเงินแล้วรัฐบาลต้องจ่ายให้ หรือเรากลายเป็นกู้หนี้ยืมสินก็มี หรือบางทีไปเที่ยวเสร็จก็ไม่มีเงินใช้เท่าที่ควร มันสมควรไปไหมครับ ถ้าเราไม่มีเราอดเปรี้ยวไว้กินหวาน วันหน้าก็ไปเที่ยว ไม่ดีกว่าหรือครับ ทำไมต้องรีบด่วนไปเที่ยว ถ้าเป็นคนแก่ไม่มีโอกาสที่ไปเที่ยวในวันหน้ามากนักแล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะไปเที่ยวได้ แต่ถ้าเป็นคนหนุ่มสาว เรายังมีเวลาอีกเยอะ จะไปเที่ยวอะไรนักหนา อีกอย่างนึงนะครับ ถ้าเราไปเที่ยว ถึงแม้เราจะช่วยอุดหนุนรีสอร์ทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับประชาชนคนเล็กคนน้อยที่เป็นคนงานอยู่ในรีสอร์ทเหล่านั้นเนี่ย ได้แค่กระผีกริ้นนิดเดียวครับ เจ้าของรีสอร์ทได้ไปมากกว่า ดังนั้นมันไม่ได้กระตุ้นให้กับคนระดับเล็กๆน้อยๆเลยครับ เงินจำนวนสมมติว่าประมาณสัก 1,800 ล้านเนี่ยนะครับ ถ้าเราแบ่งให้แต่ละคนคนละ 3,000 3,000 นี่ได้ทั้งเยอะเลยนะครับ ดีกว่าที่เราจะไปทำแบบนี้หรือไม่ น่าคิดเหมือนกันนะครับ คนจำนวนเรือนแสนเรือนล้านเนี่ยจะได้เงินมากกว่าที่เราจะกระจายผ่านระบอบนายทุนแล้วก็ค่อยลงมาถึงรากหญ้านิดหน่อย ผมว่าใครที่คิดจะไปเที่ยวโดยที่แบ่งเป็นคนละครึ่งกับทางราชการหรือไปกู้เงินไปเที่ยวนี่ยิ่งต้องคิดหนักนะครับ